แกคิดว่ามันคือ Rainbow Six Funny Moment แต่ผิดแล้วมันคือฉันเอง เกมอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมแบบใหม่กันบ้าง จะใช้คำว่าแบบใหม่ไหม มันก็พูดได้ไปเต็มปากอะแต่ว่า มันเป็นเกม แนวที่เอาแนวเกม 2 เกมที่ผมชอบเข้ามารวมกันครับ นั่นคือแนว Battle Royale กับแนว MOBA ชื่อเกมนั้นมีชื่อว่า Royal Crown นั่นเองนะครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกัน มันมีตัวละครให้ตอนแรก 3 ตัว ผมก็รู้สึกว่า ผมก็คงจะต้องเล่นตัวนี้นะ <laughs> ก็ จากที่ลองเล่นไปแล้วมันก็จะ ให้อารมณ์ เขาเรียกอะไร เหมือนการต่อสู้เนี่ย คือ MOBA เลย มัน ทั้งมี skill มีการ kite มีการฟาร์มด้วย มีเรื่องเลเวลเข้ามา มีเรื่อง stat เข้ามา แต่ ไอ้พวกของ accessory อ่ะ ปกติเราเล่น MOBA เราจะต้องออกของใช่ไหม อันเนี้ยมันดันกลายเป็นเราต้องไปหาตาม route ต่างๆ และยังมีระบบการ craft อีกต่างหากนะครับ จะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นในครั้งนี้นะครับ มีตัวละคร ตัวนี้มีชื่อว่าเบลล่านั่นนะครับ จะเป็นตัวประเภท sniper อ่ะ มันก็จะบอกประเภทอยู่ เนี่ยก็จะมีแบบ warrior มีอ่ะ sniper มีน่าจะเป็น mage tank นี่คืออะไรอะ supporter แล้วก็น่าจะเป็น assassin นะครับ ก็สำหรับ passive ของตัวนี้นะครับ ก็คือ เราจะโดดได้ เราจะ ลด cooldown ของ skill โดดได้ 0.5 วินะครับ แล้วก็เพิ่ม เขาเรียกอะไรความเร็วการโจมตี 10% 4 วิ ทุกครั้งที่เราโจมตีหรือใช้ skill ใส่ศัตรูได้นะครับ stack ขึ้นไปถึง 5 stack นั่นเอง skill Q นะครับ ยิงธนู 4 ดอกไปในเส้นตรงนะครับ เป็น damage กายภาพ W นะครับ เป็นการยิงธนูไฟ damage กายภาพเหมือนกันครับ ใส่ศัตรู เป็น skill ที่พุ่งไปเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ลด speed ของฝั่งตรงข้าม 40% 2 วิ skill ที่ 3 ครับ ตัว E เป็น skill การกระโดด ซึ่งการกระโดดเนี่ยจะ หลบการโจมตีที่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงการโจมตี 20% 3 วิ ส่วน Ultimate ก็คือการกระโดดขึ้นไปบนอากาศนะครับ หลบทุกการโจมตี แล้วก็โจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะเป็น damage กายภาพนะครับ แล้วก็ทำให้เดินช้าลง 65% เป็นเวลา 2 วิเลยทีเดียว ก็จากที่อ่าน skill set คร่าวๆเนี่ย มันจะมีความเป็น carry สาย kite และส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเน้น การเว้นระยะห่าง แล้วก็ยิงจากระยะที่ตัวเองปลอดภัย แล้วก็มี skill ที่ใช้ทำให้ศัตรูต้องลดระยะห่างออกไปนะครับ โดดลงไหนดี อันนี้แล้วกันใกล้แม่น้ำก็ไม่รู้หรอกว่ามันดียังไงแต่ รู้สึกว่ามันต้องดีอ่ะ แล้วก็โดดไปเลยฮะ นี่ดูใต้กระโปรงน้อง น้องเป็นนักธนูปีกเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมีปีกเดียวเหมือนกัน ตัดลมไม่ได้นะไม่ใช่ Call of Duty โอเค มีคนอื่น นะครับพอลงมา ในนี้จะเป็นเดินโดยการใช้คลิกขวา
The match is starting. Attain victory and claim the Royal Crown.
เห็นใครหรือเปล่า เก็บของกัน bye bye บ้านนั้นฉันยกให้เธอไปเลยอย่ะ เชี่ยมีเจ้าของ อุ้ยอุ้ย assassin assassin เวล2
First blood.
อัพ skill โดดมาอุ้ยอุ้ยเดินติด อย่างนี้ก็โดดข้าม มันก็จะมีเรื่องระบบของการฟาร์มแล้วก็การ craft มีหญ้า นี้ไม่น่าจะข้ามได้เนาะ น่าจะแบบว่าต้องใช้สะพานผมจะไปเมืองนั้นแล้วกันไม่รู้ว่าคนจะเป็นไงบ้าง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้เห็นคน แต่ที่แน่ๆนี่คือของผมฟาร์มแล้วเขา โอเค skill ก็ง่ายๆนะครับ QWSD เอ้ยลืม
The magnetic field will be activated soon.
เราสามารถขึ้น สัตว์ขี่ได้ด้วย ก็ใช้เวลาร่ายสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็สามารถขึ้นสัตว์ขี่ได้ การเข้ามาในป่าก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะ แอปลองดูนะครับต้นไม้บางต้นตัดได้นี่อย่างต้นนี้เนี่ย ตัด ถามว่าได้ไม้มาผลไม้มาทำอะไรได้นะครับตรงนี้สามารถ craft ได้ อันนี้ผมจะ craft อันนี้แล้วกัน เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเขาเรียก accessory นะครับของเครื่องประดับที่บวกความเร็วโจมตีแล้วก็บวกอัตราคริดูจะเหมาะกับตัวผมดี นะครับอุ้ยมีคนฟาร์มไปแล้วอะ sniper hat rune status เอ้ย rune status ที่อะไร rune statue เฮ้ยอันนี้ยังไม่มีใครฟาร์ม ปึ๊บ ได้ไม้มาถามว่าไม้ใช้ทำอะไรเป็น item โจมตีนะครับ โอเคสัญลักษณ์นี้ใน map ก็คือเป็นที่ชุบสำหรับเวลาใครเล่นแบบ squad ครับโซโล่ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร อันนี้ผมก็ใช้จากอะไร ใช้ความรู้จากประสบการณ์การเล่นที่เพิ่งเล่นได้2ตามาบอกนะครับ <laughs> ลองเข้าป่าหาอะไรฟาร์มดีกว่าไม่รู้ว่าเวล3จะฟาร์มอะไรได้บ้าง กินยาก่อน แล้วก็ผลไม้ยังไม่ใช้แล้วกันรู้สึกว่ามันน่าจะไป craft อะไรได้ อ๋อ fruit cocktail อะ อะไร throwing spear เห็ด มันมีการ craft ลง craft rune ด้วยนะคุณ เห็น craft อะไรได้อะ เป็น ปาระเบิดพิษว่ะ ตอนนี้ผมอยากเจอต้นข้าวสักต้น เพราะผมจะได้ นี่ไงต้นข้าวใช่ไหม บอกทีว่าใช่ง่าใช่ ผมจะได้เอาไว้ทำอาหารได้นะครับ มันจะมีนี่ เป็นอาหารพวกนี้ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยศัตรู นี่อยู่ในนี้แน่ๆ ใช่ไหม อ๋อ เป็นสลาม น้องต้องเวล6รีเลือดก็อย่างไว ไม่สู้แล้วกัน โอเค ตอนนี้อ๋อน้องสลามมา นะครับ แล้วก็ดูก่อนผมจะคราฟไปดี แล้วก็จะมีของให้คราฟเยอะแยะมากมาย ผมจะคราฟเป็น อะไรดี อันนี้แล้วกัน เป็นวีดพายนะครับ เก็บไว้ใช้ตอนมานาหรือเลือดหมดนะครับ มันจะกินอาหาร มีคนเข้ามาแล้วแฮะ ขึ้นได้ไหมอันเนี้ย ไม่น่าได้ คนอื่นเขาไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วเนี่ย อุ้ย มันรู้สึกว่าจะ อะไรจะใช้ม้าเข้าบ้านไม่ได้ อู้ มีของม่วงให้ใช้ เป็นอะไรบวก damage บวก damage เวท จริงไม่ได้ใช้
The magnetic field will be activated soon.
เหมือนมีคนอยู่ข้างบน แต่ผมเวล4จะสู้อะไรเขาได้ ส่วนไอ้ cooldown ตีนี่นานมาก
The magnetic field is now active.
นานแบบ ไม่รู้นานไปไหน ผมอยากได้หินอะหินมันเอาไป craft rune ได้ครับ เป็น rune พวกเนี้ย เอาไว้ใส่ตามชุดต่างๆ ความสามารถของมันก็จะแบบว่าบวก status เหมือนกัน เฮ้ย ตรงนี้มีศพ คนสิโล่ง อ่ะ มีวงบีบนะ ข้างในแบบไม่ดูไม่มีอะไรที่แบบเราต้องใช้เลย Sniper Hat เรามี hat ที่ดีกว่าหรือเปล่า อ๋อใช้อยู่แล้ว Sniper Hat แล้วเรากด V ดู stat ได้นะ เนี่ย เวล5ละ อัพ Q ไปครับ Q นี่เป็น damage DPS หลักของเรา ไปไหนดีแฮะ ลองไปนั้นดู ทุกเมืองก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นเอาไว้ชุบนะครับ ทุกเมืองเลย นี่จะเปิดให้ดู นี่มีทุกเมืองนะครับ แต่ว่าจะมีเมืองละ1รูปปั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ ตอนชุบก็ระวังโดนลอยหลังกันด้วยนะครับ นี่ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ ครับอะไรดี เนี่ยครับอะไรดีๆไม่ได้เลยฮะ ผมจะ คราฟอันนี้เพิ่มแล้วกัน เอาไว้ใช้แบบชะลอ อ๋อ คราฟจากเห็ดงั้นเหรอ โอเค เอามาเลยหลายๆอัน ปึ๊บ เดี๋ยวลองกินให้ดูนะครับ พอกดปุ๊บมันจะตั้งอาหารขึ้นมา ซึ่งอาหารเนี่ยเราสามารถกินได้ทั้งตีนะครับ ตั้งแค่คนเดียว เนี่ยมีน้องไก่ เฮ้ย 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 ทำไมใจร้ายอ่ะ ไป ไป
The red zone will be generated soon.
ไป อุ้ย มันเวลนำอ่ะ ปึ๊บ ล่องหนไหม ไม่เห็นจะล่องหนเลย อุ้ย เฮ้ย จะตาย โอ้โห ตาย <laughs> เจอคนเวล6โอเค ตอนนี้เดี๋ยวลองมาเล่นตัวนี้ให้ดูกันบ้างนะครับ เป็นตัวละครชื่อลีโอ เป็นสาย warrior นะครับ สายตีใกล้นั่นแหละ ก็ passive ก็จะประมาณว่า ทุกครั้งที่ใช้โจมตีหรือใช้ skill โดนศัตรูได้เนี่ย ติดได้ถึง3 stack นะครับ จะ ไม่ได้ติดได้ถึง3 stack ดิ ต้องครบ3 stack ถึงจะ ได้โล่ขึ้นมา โทษ ลมมันขึ้น <laughs> ได้โล่ขึ้นมานะครับ 4% ของเลือด แล้วก็เพิ่มความไวการเดินเนี่ย 15% เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็หลังจาก buff นี้หมดไปนะครับ จะไม่ได้ buff ใหม่ในเวลา 6 วิ นะครับ skill แรกนะครับ ฟันข้างหน้า 2 ครั้ง ทำ damage กายภาพนะครับผม ต่อ 1 ดอก W ก็คือพุ่งไปหาศัตรูทำให้ศัตรูติด stun อ้าว อธิบายยังไม่ทันจบเลย <laughs> โอเค เรามาโดดลง ไหนกันดี มาโดดที่ใกล้ๆเลย อยากบวก โดด บ้านหลังใหญ่นั้นจะต้องเป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับเราอย่างแน่นอน แน่นอนแน่นอน ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ ทางเข้ามันอยู่นี่ดิ โอ้ยเอาแล้ว สื่อการแยกของมาถึงแล้วฟืบ กูเข้า ก่อน
The match is starting.
อ้าวติดด้านบน
Attain victory and claim the Royal Crown.
รอไป น่าสงสารว่ะ เนี่ยคนที่ติดข้างบนอย่างเงี้ยน่าสงสารนะ <laughs> เกมเขายัง น่าจะยังไม่มีเขาเรียกอะไรยังไม่มีระบบที่ แบบสามารถ แก้ไขนี้ขึ้นมาได้มั้ง เอ๊ะมีบันไดวะอยู่ชั้นสองเหรอ
First blood.
มันนาเอมเบอร์ ใช่ชั้นสองปะไม่ใช่หรอก มันเอมเบอร์เป็นไงอ่ะ อุ๊ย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  อุ๊ย ชาร์จ ใครให้เก็บ ใครให้เก็บอุ๊ยตีตีตี ตีแรงมาก ไหนเก็บอะไรมาอ๋อก็ของที่เราเหลือไว้นี่หว่า โอเคต่อมา skill E skill E จะเป็นแบบปาโลชิ่งนะครับก็ มันทำให้ติด slow ulti ผมยังไม่รู้ว่ะเหมือนจะแบบว่า เรียกโล่ออกมาโจมตีมั้ง เฮ้ย ได้ของ damage Heavy Hammer เก็บดิไม่เก็บอ่ะ ไม่เก็บไม่ได้อะ What the fuck
The magnetic field will be activated soon.
อู้ของม่วง เก็บมา เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เก็บแปลกๆ เดี๋ยวนะ บั๊กอะไรอ่ะคุณ บั๊กไรเยีย อ้าว What the fuck เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ สามารถแบบเชื่อมกลับมาอย่างนี้ได้ด้วย ตอนแรกกำลังจะแบบบ่นเลยบอกว่า เฮ้ย ไม่วะไปมา เฮ้ย เชื่อมกลับมาได้วะ แสดงว่าเขาก็ต้อง รองรับระบบการแบบ reconnect ออกมาดีเหมือนกันนะ เฮ้ย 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 บวกดิ โอ้โหวิ่งหนีวะ เฮ้ย ตันได้ด้วย นี่ รู้สึกว่าจะต้องโดน รู้สึกว่าน่าจะต้องแพ้ วิ่งหนีดีกว่า ตามซะด้วย ปาโล่ไป อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดน พุ่งไปอีก ไปที่เขาตามไม่หยุดว่ะคุณ พุ่งทะลุได้ปะ พุ่งทะลุได้ ฮ่าฮ่าฮ่า หนียาวเลยคราวนี้ ดอกทานตะวันทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ข้าวนี่ไง สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตรอดได้ นี่คราฟเลย เขาแอบในพงหญ้ากัน แล้วก็กิน ระหว่างที่กินนะครับก็จะรีเลือด ไปเรื่อยๆเหมือนว่าพอกินเสร็จเลือดจะเต็ม ชุบชิงเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอเวล3เปรี้ยวอ่ะ ยืนนิ่งเลย ไหนดูซิอ๋อมี defense rune เฮ้ยเฮ้ย นี่เราต้อง combo skill ไปก่อน ใครให้หนีใครให้หนี ใครให้หนีฮะ ใครให้หนี ได้ของมาเต็มเลย กลับมาในยากินยาเอ้ยเอ้ยขดผิดจะกินยาเลือด โอเค ไปกันต่อผมไม่รู้ว่ามันมีคีย์ลัดในการกด up skill ไหมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องการมันมากๆเลย ในบ้านนี้น่าจะโดนฟาร์มไปหมดแล้วมั้ง เพราะว่ามันออกมาจากทางด้านซ้ายกัน โอเค mark นั้นไว้ เราจะไปที่นั่นกัน
There are no teammates to revive.
เนี่ย <laughs> There are no teammates to revive ไหนศพ เกลี้ยง โอเคมีอะไรอะ
The magnetic field will be activated soon.
โวเลต เทีย ไอโวเลตไทบอมระเบิดไฟฟ้าเหรอ อ๋อฮะ อยากฟาร์มจังไปแถวนี้แล้วกัน นี่ต้นไม้ ความจริงอยากได้หินเพราะว่าหินมันจะกลายเป็นรูนได้ เดี๋ยว มีคนอยู่ข้างบน มันต้องไล่ที่ว่ะ นี่มีคน มีคนแน่แน่ มีคนแน่แน่ มีคนแน่แน่นี่ไง นี่ไง เฮ้ย assassin นี่ตัวนี้ โอ้โห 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 อุ้ยมัน ulti มัน ulti เรียกแยกล่าง เย็ดแหม่ม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Royal Crown ก็ใครสนใจก็ลองไปหาโหลดดูใน Steam นะครับ ในโทรศัพท์ก็มีนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันสามารถ cross platform ได้หรือเปล่านะครับ ก็ ลองหาไปเล่นกันดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแล้วไม่เพียงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ